สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามนะคะ เชอรี่ก็ไม่ได้มาอัปเดตหลายวัน วันนี้ก็มาข่าวสั้นๆนะคะสำหรับข่าวของสภาล่างที่เขาผ่านร่างกฎหมายระงับเพดานหนี้เพื่อเป็นการจำกัดการกู้ยืมเงินของรัฐบาลนะคะจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยที่ผ่านไปด้วยคะแนนเสียง สามร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เสียงนะคะ อันนี้ก็ห่างกันเยอะมาก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะออกมาแบบฉิวเฉียด เพราะเห็นว่ายังตกลงกันไม่ได้มาหลายรอบนะคะ แต่ว่าสรุปก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ รีพับลิกันทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เสียง แล้วก็เดโมแครต หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียงนะคะ ที่โหวตลงคะแนนให้กับร่างกฎหมายนี้สำหรับเสียงโหวตที่ไม่เห็นด้วยนะคะ มีรีพับลิกันเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง เดโมแครตเนี่ย สี่สิบหก เสียงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเสรีนิยมแล้วก็อนุรักษ์นิยมนะคะ โดยสรุปขั้นตอนต่อไปก็จะผ่านสภาสูงนะคะ ก่อนจะส่งไปถึงประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ ตามข่าวก็บอกว่าเร็วที่สุดอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ X date ก็คือวันที่ ห้า มิถุนายนค่ะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดนะคะ เมื่อวันอังคารเนี่ยสำนักงานงบประมาณรัฐสภา ซี บี โอ นะคะ เขาประเมินการว่าในข้อตกลงของทั้งสองพรรคเนี่ยจะทำให้ยอดขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลลดลงไปราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีข้างหน้า อันนี้หมายถึงถ้าหากว่ามีการผ่านกฎหมายตัวนี้นะคะ จากสภาคองเกรส แล้วก็มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนประเด็นที่เขามีการตัดออกเนี่ย ประเด็นแรกก็จะมีโยกงบออกจาก ไอ อาร์ เอส นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งก็จะเป็นเงินที่ไบเดนเนี่ยเขาจัดสรรให้กับ ไอ อาร์ เอส ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ด้วยงบ แปดหมื่น ล้าน เพื่อเป็นการปราบปรามการโกงภาษี มีการปรับปรุงการทำงาน แล้วก็ระบบเทคโนโลยีต่างๆของ ไอ อาร์ เอส ค่ะ รวมถึงการจ้างงานพนักงานที่เพิ่มมากขึ้นเป็นต้น เรื่องที่สองก็คือเอาเงินของกองทุนโควิดที่ไม่ได้ใช้คืน มีประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ เงินนี้ก็จะเป็นเงินที่สภาคองเกรสเนี่ยเขาผ่านร่างกฎหมายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งหมายความว่ารวมที่เป็นเงินช่วยเหลือด้านค่าเช่า พวกสินเชื่อธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็พวกบรอดแบนด์นะคะสำหรับพื้นที่ชนบทอื่นๆด้วย เรื่องที่สามก็คือเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสำหรับคนที่จะขอรับสวัสดิการในโครงการสแตมป์อาหาร สแนป นะคะ อย่างเช่นคนที่มีรายได้น้อย อายุไม่เกิน ห้าสิบสี่ ปี ไม่มีผู้อยู่ในอุปการะหรือว่าไม่มีลูกนะคะ จะต้องทำงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยๆก็ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ถึงจะขอรับสิทธิ์จากโครงการช่วยเหลือของรัฐบาลกลางได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้ของเดิมเขากำหนดไว้อายุไม่เกิน สี่สิบเก้า ปี โดยข้อกำหนดใหม่ก็คือจะยกเว้นทหารผ่านศึก คนไร้บ้าน ผู้พิการ หรือว่าคนที่กำลังดูแลเด็กต่ำกว่า หก ขวบเป็นต้นนะคะ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ยังมีสิทธิ์โดยไม่ติดเงื่อนไขเรื่องของอายุค่ะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ เพิ่มความรวดเร็วของกระบวนการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น จะมีการกำหนดกรอบระยะเวลาการประเมินสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอาไว้ที่ หนึ่ง ปี แล้วก็กำหนดกรอบระยะเวลาของการออกแถลงการณ์นะคะ เพื่อชี้แจงผลกระทบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอาไว้ที่ สอง ปีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเร่งการสร้างท่อส่งก๊าซธรรมชาติ Mountain Valley Pipeline นะคะ ตัวนี้ก็หนุนโดยประธานวุฒิสภาด้านพลังงาน และทรัพยากรธรรมชาติโจแมนชินนะคะ ซึ่งมันเป็นการวางท่อก๊าซธรรมชาติหรือว่าก๊าซมีเทนระยะทาง สามร้อยสาม ไมล์นะคะ ข้ามพื้นที่ต่างๆของเวสต์เวอร์จิเนียนะคะ ไปยังตอนใต้ของเวอร์จิเนีย รวมถึงมีการอนุมัติคำขอใบอนุญาตที่ค้างอยู่ทั้งหมด แล้วก็ป้องกันโครงการจากการฟ้องร้องต่อไปด้วยค่ะ ในโครงการของ Mountain Valley Pipeline นะคะ สร้างเสร็จไปแล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์เขาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ เนื่องจากละเมิดมาตรฐานคุณภาพน้ำในกฎหมาย Clean Water Act นะคะ โครงการนี้เขาจะต้องสร้างท่อส่งก๊าซข้ามทางน้ำหลายสาย ซึ่งเขาบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อแม่น้ำลำธาร มีสารที่มันเป็นอันตรายนะคะ จากท่อเนี่ยส่งออกมาทำให้คุณภาพน้ำเสื่อมโทรม แล้วก็มีผลกับสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ด้วยประมาณนี้ค่ะ ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ย ถ้าผ่านกฎหมายเพดานหนี้ตัวนี้แปลว่าจะต้องมีการข้ามกระบวนการพิจารณาของศาลนะคะ และก็การบริหารตามปกติทุกโครงการด้านพลังงานอื่นๆ ที่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการ หรือหมายความว่าศาลจะไม่มีอำนาจในการตรวจสอบการกระทำใดๆที่ดำเนินการไปแล้ว ก็คือจะต้องให้การอนุมัติดำเนินการงานของท่อส่งก๊าซ Mountain Valley Pipeline ให้เสร็จสิ้นทันเวลาค่ะ โดยเขาก็ให้เหตุผลว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มการผลิตพลังงานในประเทศลดต้นทุนด้วยค่ะ ส่วนเรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของเงินกู้นักศึกษานะคะ หากกฎหมายผ่านเนี่ย คนที่กู้เงินเพื่อการศึกษาของรัฐบาลกลางทั้งหมด จะต้องเริ่มชำระเงินอีกครั้งหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม รวมถึงมีการเรียกเก็บดอกเบี้ยอีกครั้งด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ว่ายกเลิกหนี้ของไบเดนที่สูงถึงประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ต่อผู้กู้นะคะ อันนี้ยังไม่มีการยกเลิกหนี้ใดๆค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องของการตัดสิทธิประกันสังคมแล้วก็ Medicare นะคะ ตามที่ Republican บอกก็คือเขาบอกว่าแต่แรกอยู่แล้วว่าจะไม่แตะต้องส่วนนี้ ก็เรียกว่าข้อตกลงเนี้ยก็เป็นการถอยกันคนละก้าวนะคะ ชัคชูเมอร์เขาก็กล่าวว่าข้อตกลงเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็เป็นการแสดงถึงการก้าวไปข้างหน้า แล้วก็เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล รวมถึงมีความรับผิดชอบสำหรับประเทศของเรานะคะ แล้วก็ด้านฝั่งของ Republican เองที่เป็นฝ่ายขวาจัดเนี่ย เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน โดยเขาบอกว่าข้อตกลงเนี้ยมันดูแล้วตัดงบตัดเงินเนี่ยน้อยเกินไป อย่างสวแรนพอลนะคะจากรัฐเคนตักกี้เขาก็บอกว่าถ้าจะประหยัดจริงๆเนี่ยก็ควรจะเอาเรื่องของเงินประกันสังคมแล้วก็ Medicare เนี่ยมาคุยด้วย เพราะว่าส่วนนี้เป็นตัวขับเคลื่อนหนี้รายใหญ่ที่สุด มีมากกว่าครึ่งหนึ่งของการใช้จ่ายทุกปี แถมเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยค่ะ ซึ่งเขาก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะบังคับให้วุฒิสภาเนี่ยลงคะแนนเสียงในสัปดาห์นี้นะคะ ในการลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดลงร้อยละห้าต่อปีค่ะ ส่วนนี้ก็คาดกันว่าอาจจะมีเสียงสนับสนุนแค่ประมาณ ยี่สิบ เสียงเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่ายังมีริพับลิกันจำนวนมากเนี่ยเขาไม่อยากให้เรื่องของเงินประกันสังคมเนี่ยเป็นประเด็นทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ หลังจากผ่านกฎหมายก็มีสมาชิกอนุรักษ์นิยมกลุ่มที่เขาไม่พอใจแมคคาร์ธีนะคะ เรื่องของข้อตกลง กลุ่มที่เขาไม่พอใจแมคคาร์ธีนะคะ เรื่องของข้อตกลง อย่างเช่นสสแดนบิชอปนะคะ แล้วก็แพทริกแมคเฮนรี่กับเคนแบ็กนะคะ จากโคโลราโดเนี่ยเขาก็บอกประมาณว่า เดี๋ยวจะมีการหารือกันเพื่อถอดเควินแมคคาร์ธีประธานสภาออกจากตำแหน่งนะคะ ในหนึ่งหรือว่าอีกสองสัปดาห์ด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เชอรี่ก็มาสั้นๆนะคะ คืบหน้าของเรื่องการขยายเพดานหนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญของสหรัฐ แล้วก็เรื่องสำคัญต่อเศรษฐกิจของโลกด้วยค่ะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก่อนเส้นตายวันที่ห้ามิถุนายนนี้ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังรอฟังอยู่ เนื่องจากเชอรี่ก็หายไปเป็นสิบกว่าวันได้แล้วมั้งคะ คือเชอรี่ตาแห้งนะคะ มองคอมไม่ได้เลย แล้วก็มันจะเป็นตากุ้งยิงตลอดเวลานะคะ <laughs> ก็เลยต้องพักตาไปหมอเขาบอกว่าไม่ให้ใช้คอมไม่ให้มองเลยพักไปนานเลยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เจอกันอีกที่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ